เรื่องย่อทางเสือผ่าน เป็นเรื่องราวของสามพี่น้อง กาญจน์นำแสดงโดย ชนะพล สัตยา เกรียงนำแสดงโดย พงศกร โตสุวรรณ และไกล นำแสดงโดย ณัฐพงษ์ ไรยวงศ์ ที่ตัดสินใจต่อสู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัว เมื่อกาญจน์ อดีตสมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่ลาออกกลับมาทำไร่ที่ตำบลห้วยเสือร้อง กาญจน์และเกรียง บังเอิญเป็นพยานรู้เห็นการปล้นฆ่าของเสืออิน สองพี่น้องจึงมาแจ้งความกับกำนันประจำตำบลห้วยเสือร้อง ทำให้เสืออินไม่พอใจ สั่งฆ่าทุกคนในครอบครัวของกาญจน์ พ่อของกาญจน์ถูกฆ่าตาย แก้ว น้องสาวคนเล็กถูกย่ำยี และถูกฆ่าตายอย่างเลือดเย็น สามพี่น้องตัดสินใจลุกขึ้นสู้กับเสืออิน มหาโจรผู้มีอิทธิพล โดยที่ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเสืออินว่าคือใคร ทั้งสามต้องเผชิญกับปัญหาหัวใจ เมื่อวารี นำแสดงโดยฮาน่ารีวิส สารพี นำแสดงโดยปานิชดาแสงสุวรรณ อังกราบ นำแสดงโดยเกรซบุษริน หญิงหมายปลองที่กลับอยู่คนละฝั่งกับพวกเขา กาญจน์เกรียงและไกร จะกระชากหน้ากากของเสืออิน เพื่อแก้แค้นให้พ่อและน้องสาว มาเริ่มฟังสปอยกันได้เลยนะคะ กาญจน์สมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ได้แฝงตัวเข้าไปอยู่ในองค์กรค้ายาเสพติดมาเป็นเวลานาน โดยภารกิจที่ได้รับ คือการส่งข้อมูลเครือข่ายยาเสพติด ให้ศูนย์บัญชาการกำจัดเสือใบราชายาเสพติด การตั้งใจจะทำภารกิจนี้เป็นภารกิจสุดท้าย ก่อนที่ตนจะลาออกไปใช้ชีวิตในการทำไร่อย่างสงบกับครอบครัว ที่ตำบลห้วยเสือร้อง ตำบลห้วยเสือร้อง แม้จะมีธรรมชาติที่สวยงาม แต่เบื้องหลังความสวยงามนั้น เต็มไปด้วยความป่าเถื่อน ทั้งตำบลตกอยู่ภายใต้ความกลัว กลุ่มโจรที่ไม่เคยมีใครเห็นหน้า นามว่าเสืออิน ครอบครัวของตาก้อง มีลูกชาย3 คน คนโตชื่อการ คนกลางชื่อเกลียง และคนเล็กชื่อไกล นอกจากนั้นก็มีลูกสาววัยแรกรุ่นอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นที่รักของบ้าน ชื่อแก้ว ไม่มีใครรู้แน่ชัด ครอบครัวนี้ย้ายมาจากที่ไหน แต่คนทั้งตำบลจะรู้ว่า ครอบครัวนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร แม้จะแยกไปสร้างบ้านห่างจากชุมชน ยึดอาชีพทำไร่ โดยที่ตาก้องมักจะสั่งห้ามลูกชายของตนเสมอ ไม่ให้ไปมีเรื่องชกต่อย หรือไปยุ่งกับใคร แม้ว่าจะมีคนมาหาเรื่องยั่วโทสะก็ตาม ตาก้องจะสั่งให้ลูกชายยอมทน จนชาวบ้านเข้าใจผิดคิดว่า ตาก้องและลูกชายเป็นพวกขี้ขลาด ไม่กล้าสู้คน แล้งน้ำใจ การมีน้องสาวคนเล็กที่พยายามถามพ่อและพี่ชายเสมอ ถึงสาเหตุที่พ่อสั่งให้เธอทำแบบนี้ แต่พี่ชายไม่มีใครตอบ โบยให้ไปถามพ่อเอง แต่ตาก้องก็ไม่เคยตอบคำถามลูกตรงๆแม้แต่น้อย ปีนี้ภัยแล้งหนักกว่าทุกปี และโจรชุกชุม ตาก้องผู้เป็นพ่อไม่ยอมให้กาญจน์และเกรียงไปทำงานในเมือง ถ้าห่างหูห่างตา เป็นไปมีเรื่องกับชาวบ้านแน่ การเงินเริ่มฝืดเคือง ทำให้ตาก้องเริ่มผิดนัดชำระหนี้ เฒ่าแก่บุญทอง เศรษฐีเจ้าของโรงสีท้ายไล่ตาก้อง มีชาวบ้านที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ เป็นชายแก่ตาพิการชื่อลุงชัย และหลานสาวชื่อวารี ทั้งคู่มีท่าทางแปลกๆกับครอบครัวของตาก้อง ที่จริงแล้ว ลุงชัยและวารีออกตามหาตาก้องมาโดยตลอด เพราะวารีต้องการแก้แค้นให้กับครอบครัวของตนเอง โดยลุงชัยบอกว่า คนที่ฆ่าครอบครัวของวารี คือตาก้อง ต่อหน้าวารีดูเหมือนกับไม่มีพิษมีภัย แต่ลับหลัง วารีมักจะหาทางลอบทำร้ายกาญจน์อยู่บ่อยๆ แต่กาญจน์ก็ไม่เคยรู้ว่ากำลังถูกปองร้าย สารพี ลูกสาวกำนันเหิม และเป็นพยาบาลอนามัยชุมชน เดินทางมาพร้อมกับตาเหิมและหมวดยิ่งศักดิ์เพื่อตรวจสอบบ้านของวารีและลุงชัย วารีแสดงท่าทีไม่เป็นมิตร และบอกว่าลุงชัยเป็นโรคสังคมรังเกียจ และไม่ต้องการให้ใครเข้ามาในบริเวณบ้านอีก อังกาบลูกสาวเฒ่าแก่บุญทอง ปิดเทอม กลับมาเที่ยวบ้าน อยากลองหัดขับรถ แล้วรถก็เสียหลักเกือบพุ่งไปชนไกล ทำให้ทั้งสองได้พบกัน โดยทั้งคู่ได้มีปากเสียงกัน เนื่องจากไกลเองก็เพิ่งกลับมาที่ห้วยเสือร้อง ทั้งยังเพิ่งเรียนจบมา ทำให้เลือดยังร้อนอยู่ แต่จากหลายๆเหตุการณ์ทำให้บังเอิญได้เจอกัน ทำให้ไกลแอบชอบอังกาบโดยไม่รู้ตัว เช้าวันหนึ่ง แก้วออกไปจ่ายตลาดตามปกติ แล้วก็เจอสมุนของหาน พยายามจะเข้ามารวนรามแก้ว แก้วสู้สุดใจก่อนที่จะวิ่งหนีในขณะเดียวกัน เกลียงไปรับไกลจากท่ารถ แล้วเห็นเหตุการณ์ที่แก้ววิ่งหนี ทั้งสองจึงรีบตามเพื่อไปช่วยน้องสาว ความชุลมุนจึงเกิดขึ้น สมุนของหานโทรแจ้งหานว่าลูกตากล้องทำร้ายพวกตน หานซึ่งเป็นลูกชายกำนัน และเป็นเจ้าของบริษัทเงินกู้ จึงรวบรวมคนไปที่ตลาดมากมาย หมายที่จะไปสั่งสอนสองพี่น้อง การเข้ามาในเหตุการณ์ ขอให้หานยกโทษให้กับน้องชายที่เข้าไปทำร้ายสมุน หานยอมแต่มีข้อแม้ว่า การต้องก้มลงไปกราบเท้าตน ในระหว่างที่การกำลังจะก้มลงกราบ ตะก้องเข้ามาห้ามไว้ หานจึงสั่งให้ตะก้องเป็นคนกราบเท้าแทน ชาวบ้านรอบข้างถ่ายวิดีโอเหตุการณ์ที่ตะก้องก้มกราบเท้าหาน ทำให้เกลียงและไกล แค้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อถึงบ้าน ตะก้องทุบตีไกลอย่างโกรธแค้น ที่ไกลไปมีเรื่องกับคนอื่น เกลียงเข้ามาขวางไม่ยอมให้พ่อทุบตีไกล การพี่ชายคนโต ขอให้พ่อเลิกตีน้อง ตากล้องขอร้องให้สามคนพี่น้องสาบานต่อหน้ากระดูกแม่ว่า จากนี้จะไม่สู้คน สามพี่น้องยอมทำตาม ตากล้องอธิบายให้การ เกลียง และไกรฟังว่า การที่ตนต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าในอดีต ตนเคยเป็นอปพร.จิตใจดี คอยช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอด นำกลุ่มชาวบ้านสู้กับทีมกลุ่มขายยาเสพติด โดยคนที่ตากล้องเข้าไปยุ่งเป็นคนของเสือเชิด ทำให้เสือเชิดแค้น ในขณะที่ตนออกไปสู้เพื่อคนอื่นนั้น เสือเชิดหัวหน้าโจร ก็ย้อนรอยมาที่บ้านแล้วฆ่าภรรยาตาย โดยไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้ามาช่วยภรรยาแม้แต่คนเดียว ทั้งยังถูกกลั่นแกล้ง ตั้งข้อหาครอบครองยาเสพติด ทั้งๆที่ตนเป็นคนจิตใจดี คอยช่วยเหลือคนในชุมชน โดยไม่หวังสิ่งใด เรื่องนี้ทำให้ตนเปลี่ยนทัศนคติเลิกทำเพื่อคนอื่น จากนั้นก็พาลูกๆย้ายถิ่นฐาน หนีอดีตสั่งห้ามลูกๆไม่ให้ทะเลาะต่อยตีกับใคร ยอมได้ก็ยอม กราบได้ก็กราบ เพราะศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ ชีวิตก็เรียกคืนไม่ได้เช่นกัน วารีพยายามเข้ามาตีสนิทกับกาญจน์ โดยทำอาหารมาให้ ซึ่งเป็นแผนของเสือเชิดที่วางไว้ ในอาหารให้ใส่ยาสั่ง เมื่อถึงเวลาเสือเชิดต้องการที่จะเห็นกาญจน์ตายอย่างทรมาน บ่ายวันหนึ่ง เสียงปืนดังสนั่นที่บ้านของตาอ่วม เพราะมีโจรบุกเข้ามาปล้นบ้าน กาญจน์และเกรียงรีบรุดไปที่บ้านของตาอ่วม เกิดไปปะทะกับโจรที่ปิดหน้า กาญจน์ชิงปืนมาได้และเผชิญหน้ากับเสืออิน กาญจน์ลังเลใจที่จะยิง เพราะกาญจน์ได้เคยสาบานไว้ว่าจะไม่ยิงใครอีก กำนันเหิมและหมวดยิ่งศักดิ์ รวมทั้งอปพร.เข้ามาในเหตุการณ์ ระดมยิงกลุ่มโจร เสืออินหรือว่าหาร เห็นว่าพ่อของตนมา จึงเกรงว่าพ่อจะได้รับอันตราย จึงหลบหนี การเข้าไปสำรวจความเสียหายพบว่า ตาอ่วมและทุกคนในบ้านถูกยิง แต่ก่อนตาย ตาอ่วมบอกกับทุกคนว่า โจรที่ปล้นบ้านก็คือเสืออิน และกำลังจะบอกกาญจน์ว่า ใครคือเสืออิน ตาอ่วมก็ได้สิ้นใจไปก่อน กำนันเหิมและหมวดยิ่งศักดิ์แย้งว่าถ้าเป็นเสืออินจริง มันอาจจะกลับไปแก้แค้นสามหนุ่ม กาญจน์เกรียงและไกร เพราะไม่เคยมีใครทำกับเสืออินให้ต้องอับอายขนาดนี้ หมวดยิ่งศักดิ์ชักชวนให้สามหนุ่มมาสมัครอปพร.หรือสมัครอาสาสมัครป้องกันพลเรือน ซึ่งเป็นโครงการที่รวบรวมชายหนุ่มในตำบล มาช่วยกันป้องกันภัยจากโจร แต่ตาก้องสั่งห้ามไม่ให้ลูกชายเข้าร่วม ไกลหัวเสียหงุดหงิดไม่เข้าใจ ว่าทำไมพ่อต้องสั่งห้าม เฒ่าแก่บุญทอง ใครๆต่างรู้ว่าร่ำรวยและมีอิทธิพลมาก เฒ่าแก่มีความสนิทสนมกับหาร พ่อเฒ่าแก่เป็นนายทุนออกเงินให้หาร ไปเปิดบริษัทเงินกู้ ทำให้ทั้งสองมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน นอกจากนี้ หารเองก็แอบชอบอังกาบ ลูกสาวของเฒ่าแก่บุญทอง บ่ายวันหนึ่ง ในขณะที่สามพี่น้องออกไปในเมือง ทั้งบ้านเหลือเพียงตาก้องและแก้ว เสืออินกับพวกก็บุกเข้ามา เสืออินฆ่าตาก้องตาย และจับแก้วข่มขืนจนเสียชีวิต เมื่อการเกลียงและไกรกลับมา พบพ่อและน้องสาวก็เสียใจมาก การประกาศต่อหน้ากระดูกแม่ว่า พ่อตายไปแล้ว คำสาบานที่เคยให้ไว้ การขอยกเลิก จากนี้ การเกลียงและไกล จะเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อแก้แค้นแทนพ่อและแก้วให้จงได้ วารีเห็นใจการที่ต้องสูญเสียพ่อและน้องสาวไป วารีเริ่มลังเลใจ ใส่ยาสั่งในอาหาร และลึกๆแล้ว วารีเริ่มแอบชอบการ ลุงชัยมาเห็นว่าวารีเริ่มลังเล จึงย้ำว่าตาก้องเป็นคนฆ่านายเชิด พ่อของวารีตาย เพราะก่อนหน้านี้ตาก้องออกปล้นและรู้จักกันในนามเสือก้อง หลังจากนั้นก็หนีคดีเก็บตัวเงียบ เพราะคดียังไม่สิ้นอายุความ และแล้ว ระหว่างที่หมวดยิ่งศักดิ์และกำนันเหิมกำลังฝึกอปพลกันอยู่นั้น สามพี่น้องก็ปรากฏตัวและขอเข้าร่วมฝึก สร้างความแปลกใจให้กับทุกคน แต่แล้วทั้งสามพี่น้องต้องผิดหวัง เมื่ออปพลปิดรับสมัครไปแล้ว การมองว่าการเข้ามาฝึกอปพรจะเป็นวิธีเดียวที่จะได้แก้แค้นแทนให้พ่อ โดยไม่มีใครสงสัย อังกาบวางแผนจะเปิดกิจการร้านกาแฟขึ้นที่บ้านไร่ของเธอ ไกรรู้ข่าวก็มักจะมาเยี่ยมเยือนและช่วยอังกาบออกไอเดียเรื่องการทำร้านกาแฟบ่อยๆ ลูกน้องหานรายงานเรื่องนี้ให้หานรู้ หานวางแผนกับลูกน้องที่จะลอบสังหารไกล ในวันที่อังกาบทำบุญบ้าน ระหว่างที่หานและพวกวางแผน เกตและจำเรียง ลูกน้องของเฒ่าแก่บุญทองได้ยินเรื่องก็แอบไปบอกกับอังกาบและไกล การเกรียง ไกล ร่วมมือกับหมวดยิ่งศักดิ์วางแผนซ้อนแผนเพื่อจับหาน หานจ้างมือปืนต่างถิ่นมาลอบสังหารไกล แต่มือปืนซ้อนแผนถูกจับ ลุงชัยและวารี ซุ่มมองเหตุการณ์อยู่ ใช้จังหวะนี้หมายจะยิงการ แต่กระสุนพลาดไปโดนมือปืนตาย หาญจึงป้ายความผิดให้การ เกลียง ไกร ว่าเป็นฆาตกรฆ่าคนตาย แต่หมวดยิ่งศักดิ์ออกมาเป็นพยาน หาญทำอะไรสามพี่น้องนั้นไม่ได้ การรู้สึกสงสัยว่า ใครกันที่เป็นคนยิงพวกมือปืน เพราะวิถีกระสุนดูเหมือนตั้งใจจะยิงเขามากกว่า การเก็บความสงสัยเอาไว้ และแอบสืบเรื่องนี้เงียบๆ เมื่อมือปืนที่จ้างมาทำพลาด หาญจึงแก้แค้นสามพี่น้อง คนที่โชคร้ายที่ต้องมารองรับอารมณ์ของเขาก็คือเกต เนื่องจากลูกน้องของหาญสงสัยว่าเกตน่าจะเป็นสาย หาญจับจำเรียงแฟนของเกตมาเป็นตัวประกัน บังคับให้เกตหาทางยิงสามพี่น้องคนใดคนหนึ่งให้ได้ ในวันสมโภชงานวัดที่จะถึงนี้ ไม่เช่นนั้นจำเรียงจะต้องตาย งานสมโภชวัด ไกล อังกาบ ถวายผ้าป่า เกตเตรียมรอจังหวะแล้วยิงไกล จากนั้นก็รีบวิ่งหายไป ไกลล้มลงท่ามกลางความตกใจของชาวบ้าน หาญหลงเชื่อว่า เกตยิงไกลตายแล้ว จึงปล่อยจำเรียง เกตจึงพาจำเรียงหนีไปซ่อนตัวเพื่อความปลอดภัย แต่แล้วไกลก็ฟื้นขึ้นมา ชาวบ้านพากันล่ำลือว่าไกลหนังเหนียวเพราะมีพระดี แต่ความจริงแล้ว ไกลกับอังกาบ วางแผนให้เกตใช้กระสุนปลอมยิงเพื่อเอาตัวรอดจากหาญ หาญโกรธที่โดนซ้อนแผน ประกอบกับลุงชัย ซึ่งก็คือเสือเชิด แอบส่งข่าวให้หาญรู้ว่า ตอนนี้การอยู่บ้านคนเดียว ให้หาญพาพวกมาสังหารซะ วารีได้ยินลุงชัยกับเสือเชิดเป็นคนเดียวกัน ไม่เข้าใจที่เธอโดนโกหกมาตลอด เสือเชิดบอกความจริงว่า แท้จริงแล้ว เสือเชิดปล้นบ้านและฆ่าพ่อแม่วารีตาย จากนั้นก็เก็บเอาเธอมาเลี้ยงไว้ บ่มเพาะให้เกลียดชังการและตากล้อง เพื่อวันหนึ่งจะหลอกใช้วารีให้แก้แค้นแทน วารีพยายามจะหนี แต่โดนเสือเชิดจับมัดเอาไว้ในกระท่อม เสืออินและพวกพากันไปถล่มบ้านกาญจน์ แม้กาญจน์จะอยู่ตัวคนเดียว แต่ก็รับมือได้ วารีหนีออกมาได้ก็รีบไปช่วยกาญจน์ เกลียง ไกล หมวดยิ่งศักดิ์ กำนันเหิมมาช่วยกาญจน์ แล้วในที่สุด เสืออินก็ถอยหนี และโดนกระชากหน้ากากว่า แท้จริงแล้ว เสืออินก็คือเสือหาญนั่นเอง วารีขอโทษกาญจน์ที่เคยเข้าใจผิด และยอมรับสารภาพว่า เธอคือคนที่คอยพยายามจะฆ่ากาญจน์มาหลายครั้งแล้ว วารีรักกาญจน์ และพยายามจะหนีจากกาญจน์เพราะคิดมาตลอดว่า วารีไม่สามารถรักครอบครัวของคนที่ฆ่าพ่อแม่เธอได้ กาญจน์ให้อภัย เพราะกาญจน์ก็แอบชอบวารีมาโดยตลอด ตั้งแต่แรกเห็นเช่นกัน สารพีเมื่อรู้ว่าหาญตกที่นั่งลำบาก ก็ให้ความช่วยเหลือ พาหาญไปหลบซ่อนตัว โดยที่เกลียงสงสัยในพฤติกรรมของสารพี เกลียงจึงเข้าไปสอบถามความจริง สารพีปฏิเสธทำให้เกลียงเสียใจมาก ที่สารพีโกหกเขา ขณะที่กำนันเหิมเสียใจมากเช่นกัน ที่รู้ความจริงว่าลูกชายเป็นโจร กำนันเหิมเครียด ไม่ยอมพูดกับใคร ปิดห้องเงียบน่าเป็นห่วง หาญต้องการเงินก้อน เพื่อจะหนีไปต่างประเทศ จึงลอบมาหาเฒ่าแก่บุญทอง แต่เฒ่าแก่ไม่ยอมให้เงิน หาญจะฆ่าอังกาบทิ้ง สามพี่น้องติดตามหาญ หาญเห็นท่าไม่ดีจึงฉุดอังกาบหนีไปเป็นตัวประกัน กำนันเหิมรู้ข่าว ก็ออกตามไปช่วยเช่นกัน หาญใช้ปืนจี้อังกาบ ทำให้ไม่มีใครกล้าทำอะไรหาญ กำนันเหิมปรากฏตัวเข้าไปเผชิญหน้ากับลูกชาย ทำให้หาญไม่กล้ายิงพ่อ ระหว่างนั้นเอง กำนันตัดสินใจเป็นคนลั่นไกลปิดชีวิตหาญด้วยมือของตนเอง หาญล้มลงขาดใจตาย กำนันยืนน้ำตาไหล เสียใจที่มีลูกเป็นโจร และมอบตัวกับหมวดยิ่งศักดิ์ หมวดยิ่งศักดิ์บอกว่า กำนันคือหนึ่งในสมาชิกของอปพร กฎหมายให้อำนาจอยู่แล้ว ในการช่วยเหลือทางการปราบปรามคนร้าย เมื่อทุกอย่างกลับสู่สภาพปกติ สามพี่น้องยังคงปักหลักทำไร่ต่อไป อังกาบขอให้ไกรมาทำงานดูแลร้านกาแฟให้ และช่วยกันบริหาร เถ้าแก่บุญทองเห็นดีเห็นงามด้วย เพราะไกลมีแววดี เกรียงและสารพีปรับความเข้าใจกัน กาญและวารีมีความสุขกับชีวิตคู่ ห้วยเสือร้องจึงกลายเป็นดินแดนที่สงบสุขนับตั้งแต่นั้นมา ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ